Step โชว์ step ก่อน เย้เย้ เต้นโชว์ด้วยนะ มาดูเต้นนี้
เต้นไม่เป็น
ฮะ
บรรลุเต้นไม่เป็น เต้นไม่เป็น
อ๋ออยู่ที่ถ้ำเนี่ยพอเต้นใหญ่แล้วแต่ว่ามานี่คือไม่กล้าเต้นนะอายนะ โอ้บาลูแพ้ลูกแล้ว นี่หาโบเต้นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่
ใช่เหรอบาลูเต้นอย่างงี้ บาลูเต้นอย่างงี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ครับบาลูลาซูบาลูเต้นอย่างงี้ จริงป่ะบาลู สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้าน้าอาที่น่ารักทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย พี่ๆครับ วันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์นะพี่ๆนะซึ่งผมได้พาบุคคล2คนนี้ที่พี่ๆ FC หลายคนเรียกหาเรียกร้องเวลาที่ผมขึ้นไลฟ์นะ แล้วผมขึ้นไลฟ์แล้วพี่ๆ FC คอมเมนต์มาเยอะมากว่า2คนนี้ไปไหนพ่อลูกนี้ไปไหน พี่ๆก็คงอยากจะให้ ผมพาเขามาเข้ากล้องแล้วก็มาถ่ายคลิปกับเขานะหลายคนก็เป็นห่วง2คนนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะเฉลยว่าเป็นใครนะรอก่อน ผมจะพาพี่ๆทุกคน ไปดูว่าพวกเขาทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ผมพามาที่บ้าน ผมพา2คนนี้มาที่บ้านหลายคนก็คงจะคิดแล้วว่าเอ้ยผมพูดถึงใครนะใครนะ เดี๋ยวพี่ FC ไปรอดูว่าเป็นใคร อยู่หลังบ้านผม2คนนี้ขยันมากนะ ก็บางคนก็อาจจะเดามาแล้วคอมเมนต์มาแล้วว่า คือคนนี้คนนี้คนนี้ ทุกคน ผมเชื่อว่าต้องมีคนคอมเมนต์ไว้ก่อนที่ผมจะให้ไปดู บางคนก็รู้แล้วบางคนก็ยังไม่รู้นะโอเคพี่ๆเดี๋ยวผมขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็ดูคลิปก็อย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อ support เราอีกหนึ่งช่องทางถือว่าเป็นการ support มากๆเลยนะพี่ๆนะหน้าผมก็จะโทรมๆเพราะตื่นเช้ามายังไม่ได้ทำอะไรเลยไม่อาบน้ำเพราะว่าเร่งไปทำสวนหลังบ้าน ใหญ่ ไป หาดวงดี น้องชายผม ก็ ตอนนี้ อยู่ ในเมืองลับแลช่วย ผู้นำเมืองลับแลทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำตอนนี้โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาบุคคล2คนนี้กันว่าเขาเป็นใคร พี่ FC ครับก็ต้องบอกว่านานๆทีจะได้เจอกันนะขอให้ทุกคนดูคลิปนี้จนจบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เราให้กำลังใจพวกเราแล้วก็2คนนี้ด้วยแล้วก็ฝากติดตาม เพจ Facebook YouTube พี่แฝด V2 กับช่องน้องชาย ชายกิจเมืองลับแลให้ผมด้วยนะครับผมโอเคทุกคน ไปหา2คนนี้กัน เนี่ยพี่ๆ หลายคนก็ยังจะลุ้นนะยังสงสัยว่าเขาคือใคร นี่ผมพามาดูนะ นี่คือพริกที่ผมปลูกไว้หลังบ้านนะ ยังไม่โตมากพี่ๆดูนะนี่ นี่มาดูกันว่าเขาคือใคร วู้ วู้ นี่ครับไม่ต้องสงสัยนะครับเพราะว่าผมนำเสื้อผ้าน้องให้ใส่แล้วก็ รองเท้าที่บ้านให้ใส่พวกเขามาตัวเปล่า เปียกชื้นก็เลยให้เปลี่ยนเสื้อผ้ากันนะทุกคนนะ ก็นี่เลยจะบอกว่าสองคนนี้คือบาลูลาซูซึ่งเป็นคนป่าที่พี่ๆหลายคนเรียกร้องแล้วก็อยากให้มาหามาก
อ่ะทำละทำละทำละ
ๆวันนี้ผมก็เลยพา บาลูลาซูมาแล้วก็ เขาอยากจะช่วยทำงานเพื่อตอบแทนอาหารที่จะให้กินวันนี้ผมก็ไม่เป็นไรผมบอกไม่ให้ทำแต่เขาบอกจะทำนะ ผมเลยโอเคได้งั้นช่วยถากหญ้าตรงนี้ เพื่อจะทำเล้าไก่นะพี่นะตรงนี้ โอเคถ้าอยากทำผมจัดให้เขาสองคนอยากจะทำนะ ผมก็เลยโอเคจะช่วยกันทำตรงนี้ถากหญ้าแล้วก็ จะกินข้าวเที่ยงกันที่นี่เลยวันนี้เขาจะอยู่กับผมทั้งวันแล้วก็ผมจะพาไปส่งตอนเย็นทีเดียวพี่นะ โอเคทุกคนมาดูเราสู้หิวข้าวยัง นี่เขาฟังออกทุกเรื่องนะพี่นะขอบคุณจริงๆที่มาเที่ยวหาแล้วก็พี่ FC หลายคนก็คิดถึงนะอยากจะเจอพวกเขาเดี๋ยวผมขออนุญาต ช่วยกันทำงานแล้วก็ตั้งกล้องไว้พี่นะเพื่อให้พี่ทุกคนได้เห็นความขยันของพวกเขานะโอเค ไป let's go ลุย เป็นไงเราดู ให้ใช้จอบนะให้ฝึกใช้จอบนะพี่นะ ไง ยอดไหม เก่งมากสุดยอด เขาอาสาที่จะทำเองนะผมไม่ได้เรียกร้องไม่ได้ขอให้เขาทำแต่เขาทำของเขาเอง โอเค บาลู แล้ว มีแฟนใหม่ยังไง ยังไม่มีเหรอ วันนี้ก็พวกเราก็ไอ้ใส่มาช่วยทำงานนี่ ไม่มี คลิปอะไรที่น่าตื่นเต้นนะเป็นคลิปที่พา ลาซูบาลูสองพ่อลูกเข้ามา ช่วยกันทำงานหลังบ้านนะพี่นะก็ขอบคุณจริงๆเป็นไง โตขึ้นเยอะเลยนะลาซูเนี่ย หนักนะครับ จะหาผมใช้แรงงานคนป่านะผมก็ ทำเองเลย ให้เขาดูกันเอาไปทิ้งนู้นกวาดขยะไปทิ้งนู้นคนป่า เขาไม่อยากมากินข้าวฟรีๆนะก็เลย ทำงานตอบแทนอาหารวันนี้ เราดูเป็นไงบ้าง
เยอะเยอะ
นะ
เยอะ
เยอะเอาแต่ล้างเหรอ หิวน้ำไหม หิวป่ะเดี๋ยวเอาน้ำมาให้กินนะ ทำอันนี้แหละ ทำที่ผมทำนะแล้วผมเอามัน ก็ไปเอาน้ำให้คุณป้ากินก่อนเอาพี่นะ มาแล้วครับทุกคน น้ำต้องบอกว่าเป็นน้ำแดงนะพี่ๆนะ น้ำแดง แล้วก็ใส่น้ำแข็งให้เรียบร้อยเลย มาดูเราสูตรได้แปรงฟันบ้างเนี่ย แปรงไหม น้ำนะกินน้ำก่อนนะซู ยังไง เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเอาเก้าอี้มาให้นั่งดีกว่า เอาซูกินน้ำเอาเสือให้เสือเลย พี่เดี๋ยวผมขอนำ ไปเอาเก้าอี้มานั่งอย่างนี้กันดีกว่านะพี่ๆนะ รอสักครู่นะครับ มาดู เดี๋ยวเรานั่งพักกันก่อนเราค่อยทำต่อนั่งคุยกับพี่ๆก่อน เดี๋ยวเราค่อยทำต่อนะพี่ๆเราจะมานั่งคุยกับพี่ๆก่อนนะ อ่ะวางกระติกก่อน วางกระติกไว้ วางไว้วางกระติกไว้ เดี๋ยวผมเอาไว้ออกมา อ่ะ รับตัว สวัสดีครับผม โอเคเราสู้พอก่อน พักก่อนพักก่อน โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว เราสามคนจะนั่งคุยกันนะ แล้วก็จะถามความว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหม พี่ๆหลายคนก็คิดถึงนะแล้วก็ไป มานั่งคุยกันนะ มาโซนั่งก่อนมารู้นั่งก่อน นั่งพักกันก่อนมา อันนี้เหรอเราดูนั่งก่อนดีกว่าเดี๋ยวพี่นั่งนี่
นั่งนี่
นะ
ไป
นั่งก่อนพี่เข้ามาเลย เฮ้ยเจอกล้วยไหมกล้วย นี่
อะไร
เป็นไงบ้างอยู่ถ้ำ
อะไร
แล้วลาซูโดมีคนรักยัง อยากมีไหม น้องยังไม่อยากมีความรักนะขอใช้ชีวิตที่แบบสนุกๆไปก่อน ฝนตกไหมที่ถ้ำตอนนี้ นี่ครับผมไปรับมา เมื่อเช้านี้คือ ที่ถ้ำมาชื้นมากเย็นมากเพราะว่าฝนตกนะแล้วก็อันตรายมากทางลื่น ต้องระมัดระวังเขาจะมี2เส้นทางในการเดินพี่นะ จะเดินมีเส้นทางที่เราไปเส้นหลักแล้วก็อีกทางคืออ้อมป่าไปเพื่อระมัดระวังความอันตรายนะ วางแก้วน้ำ มีพี่ FC หลายคนคิดถึงบาลูซูมากรู้ป่ะ เราอยากให้บาลูซูมาหา มาเที่ยวหา มาเข้ากล้องด้วยกันฮะ
ต้นไม้ไม่ได้
ต้นไม้อ๋อต้นไม้ไปเรียนหนังสือ เรียนหนังสือใช้ความคิดความรู้
ไม่ อยากเจอต้นไม้ ต้นไม้
ลาซูอยากเจอต้นไม้นะแต่ว่าน้องต้นไม้ไปเรียนนะพี่นะ เดี๋ยวก่อนกลับนี้ผมจะตัดกล้วยสักเครือนะมีแก่ๆเราไม่รู้นะ นู่นเจอแล้วนู่นบาลูนู่นนู่นนู่น พี่ นี่นะผมตัดให้บาลูสูกินนะ
มันนะ
นี่กล้วย ไม่รู้ว่าแก่หรือยังนะ จะไปให้บาลูสูกินนะกี่ทำ เฮ้ย บาลู กล้วยไข่เหรอ แต่ว่ามันเป็นของคนอื่นอ่ะมันไม่ใช่ของเราเรากินไม่ได้ต้องขออนุญาตก่อนนะ นู่นเคยไหมพี่นะ ว้าว กล้วยขึ้นเยอะมาก เสียดายครับพี่ๆแก้วมังกรผมยังไม่ขึ้นนะไง ถ้าแก้วมังกรขึ้นจะเด็ดไปให้บาลูกินซะหน่อย เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆ FC ดูพริกที่ผมปลูกไว้นะ ก็ ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว ก็มีตายบ้างรอดบ้างนะพี่ๆนะ ไปแล้วสู้ไปได้ไปได้ไปได้ อ๋อทำงานต่อเหรอ ขยันจัง พักก่อนก็ได้ลาซูเดี๋ยวเรานั่งคุยกันก่อนแล้วค่อยทำงานต่อ ใครมาวะลาซู บาลูลาซูใครมาวะ ไม่เป็นไรหรอก มา นั่งคุยกันก่อนอย่าเพิ่งทำงานบาลูลาซูพักก่อน
เราจะนะก่อน
นั่งคุยกันก่อนนั่งคุยกันก่อน
นะก่อน
สัมภาษณ์คนดังนะพี่ๆนะ
นะ นะร้องเพลงร้องเพลง
ฮะ
นะ
มีเพลงคนป่าให้ฟังไหมมีไหม ฮะ มีเพลงคนป่าไหม จ้าจริง ฮะ อ๋อนี่เรียกว่าตะไคร้ใช่ไม่เป็นไร
นะ นะ นะ
เนี่ยร้องเพลงเป็นด้วยว่า
นะ นะ
อ่าฮะ
นะ
อ่า
นะ
อ่า อ่า
นะ
what you have
นะนะนะ นะ
เพลงทั้งเพลงมีแต่นานาคำเดียว เป็นไงวะลูกน้ำหมดอย่างอันนั้นไหม
มี
ลาซูบอกจะทำงานแต่ผมบอกว่าพักก่อนเราทำมาน้องกับบาลูทำมาสักพักอะแล้วผมไปเปิดคลิปก่อนนะพี่นะ
น้องนะ
สวัสดีกันสวัสดีพี่ๆทุกคนยังสวัสดีกัน
สวัสดีครับ
บาลูบาลูสวัสดียังสวัสดียัง
สวัสดีครับ
ฮะ
นะ
เอาไหม เออ ผมมีลำโพงนะพี่นะแต่ผมกลัวถ้าเปิดเพลงจะเป็นลิขสิทธิ์หรือเปล่า กลัวจะติดลิขสิทธิ์ของเพลงแต่ละเพลงมันไม่เหมือนกันนะผมก็เลยไม่กล้าเปิดนะ แต่ถ้าเปิดเพลงให้เขาเต้นได้ไหมไม่รู้นะเต้นไหม เต้นไหมเต้นไหมเต้นไหมล่ะซู ฮะเต้นดูก่อน step โชว์ step ก่อน เย้เย้ เต้นโชว์ด้วยนะ มาดูเต้นนี้
เต้นไม่เป็น
ฮะ
บรรลุเต้นไม่เป็น เต้นไม่เป็น
อ๋ออยู่ที่ถ้ำเนี่ยพอเต้นใหญ่แล้วแต่ว่ามานี่คือไม่กล้าเต้นน่าอายนะ
เต้นเต้นเต้น เต้นไม่เป็น
โอ้บาลูแพ้ลูกแล้ว
ให้ลูก
บาลูเต้นยังไงนะ
เต้นไม่เป็น
เคยเต้นไหมหรอบาลูเต้นอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นะนะ นะ
<laughs> ใช่เหรอบาลูเต้นอย่างงี้ บาลูเต้นอย่างงี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ครับบาลูลาซูบาลูเต้นอย่างงี้ จริงป่ะมาลู หัวเราะชอบใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่เรารู้เตะเอง
มาลูเต้นเอง
เดินมา
เห็นพอเต้นใช่ไหมอ๋อแต่พ่อขี้อายนะ บาลูเขินนะพี่นะ เปิดหน้าได้ไหมทุกคนยังเห็นหน้าบาลูมากเลย
นำนะ
เนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นการพักผ่อนด้วยพี่นะพาสองพ่อลูกมาเที่ยวหาเรา เดี๋ยวมีโอกาสผมก็มาเที่ยวหาบาลูที่ถ้ำด้วยแล้วก็ขึ้นไปนอนบนถ้ำถ่ายบรรยากาศบนถ้ำว่าเป็นไงบ้างเนาะ สลับกันเนาะ เดี๋ยววันนี้อยู่นี่ทั้งวันแล้วกินข้าวกันนะ หิวข้าวยัง
นะ เฮ้ย
จับไปป่ะกินข้าวได้ป่ะ
กินข้าวเสร็จทำงานต่อ
อ๋อกินข้าวเสร็จแล้วมาทำงานต่อนี่ก็ 11:30 แล้วพี่นะ
กินข้าวเสร็จเต้น
จัดไป โอเคทุกคนเดี๋ยว เราไปเจอกันบนบ้านจะไปกินข้าวกันนะพี่นะแล้วก็ไปพักผ่อน หลังจากนั้นก็ค่อยลุยงานต่อฝนตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคนวาลู เราทุกคนตกไหมเนี่ย
นะ บาลูบอกตก
โอเค งั้นเดี๋ยว เราไปเจอกันบนบ้านกินข้าวกัน Let's go โอเคทุกคนสองพ่อลูกกันนั่งตรงนี้นะพี่ผมตักข้าวกันนะ ไปตักข้าวให้พวกเขาก่อนนะ เขาตักแกงรอนะมาดู
ครับ
มีแกงส้มวันนี้
เรากินข้าว
รอแป๊บนึง
ใช่ไหม ใช่
เฮ้ย กับข้าวมาแล้ว ว้าว อัปปาจาเฮ อัปเปจาฮู
เฮ้ย หอมหอมหอมมากหอมมาก หอมมาก
หอมไหม
หอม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 
Amazing เลยนี่กับข้าว
หอมหอมหอม
กินข้าวยัง
เยอะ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  ข้าวน้อย
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ลุยงานต่อนะ กินเลยกินเลย อังเลยอ่ะอังเลย โอเค เดี๋ยว มากินข้าวกันพี่นะแล้วก็มาดูว่า กับข้าวมื้อนี้จะอร่อยสำหรับคนป่าแค่ไหนทุกคน ไป เป็นไงอร่อยไหม แซ่บปะ ดีนะ ว้าว
อร่อยอร่อยมาก
เป็นไงชอบไหม กิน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  กินแล้วก็พักผ่อนกันนะ เราค่อยดูงานต่อนะแกง เป็นไงบ้าง โดนโดน ทำเอง ทำเองหมดเลย
แกง
แกงอ่อม แกงส้ม
อมซ้อม
แกงป่า
แกงปลา
ผัดผักใส่หมู
ปลาหมู
กินข้าวก่อนนะพี่ ไป